สวัสดีครับหนูโก็ตี๋รามบอยนะครับก็ กับการสำนึกรักประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วหนูอยากจะฝากทุกคนนะครับผมเพราะว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นคนไทยเราก็ควรจะมีจิตใต้สำนึกที่ดีนะครับผม การ มีสำนึกที่ดีต่อประเทศไทยนะครับหนูเชื่อว่ามันทำได้หลายๆอย่างครับนั่นคือการเริ่มจากตัวคุณนะครับทำความดีนะครับแล้วก็มีจิตใจที่เหมือนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพราะว่าณปัจจุบันสังคมเมืองไทยมันเริ่มมีการแข่งแย่งแข่งขันกันมากขึ้นนะครับแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพรรคแบ่งพวกหนูเชื่อว่า ประเทศไทยคนเราเป็นสยามเมืองยิ้มครับเราก็ยังเป็นคนที่ยังเป็นลูกๆของพ่อทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำแล้วตอบแทนแผ่นดินได้เราก็ควรทำครับ ครับสำหรับความเมตตาปรารถนาดีต่อกันนะครับผมหนูเชื่อว่าคนไทยมีมาตั้งแต่ช้านานแล้วนะครับผม หนูเป็นคนต่างจังหวัดหนูเป็นคนบ้านนอกครับ หนูเกิดมาบนความเมตตาปรารถนาดีที่บอกว่า เวลาเมื่อก่อนเนี่ยคนต่างจังหวัดมีแกงก็จะแลกแกงกินกันเห็นไหมฮะ ก็ เราไม่ควรที่จะไปไปไปแบบเหมือนกับว่าไป ทะเลาะกันหรือว่าอะไรเงี้ยหนูว่ามันมันการทะเลาะกันมันก็นำมาซึ่ง ความหายนะหลายๆอย่างนะครับมันยิ่งทะเลาะกันมันก็ยิ่ง เรื่องราวใหญ่โตนะครับใหญ่โตมันก็บานปลายไปเพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าสังคมเมืองไทยควรจะมีความเมตตาแล้วก็ปรารถนาดีต่อกันนะครับทำอะไรเพื่อผู้อื่นบ้างครับครับก็พี่โก็ตี๋นะครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับให้ส่งผลงานเข้ามา ประกวดกันเยอะๆนะครับในหัวข้อเมตตาปรารถนาดีต่อกันนะครับก็ยังไงก็อยากจะให้น้องๆเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ให้กับผู้ใหญ่ได้เห็นว่าเอ้ยถ้าเราคนไทยกลับมามีความเมตตาปรารถนาดีต่อกันเนี่ยสังคมมันจะน่าอยู่ขนาดไหนอย่าลืมนะครับส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ